กราบสวัสดีพี่ปานาสวัสดีกันทุกคนนะครับนี่พบผมตั้มครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการแนะนำโปรโมชั่น <laughs> ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับวันนี้ก็มาแนะนำโปรโมชั่นจากทางฝั่ง AIS นะครับตบมือครับ ก็ขอบคุณ AIS ด้วยนะครับที่ให้เรามาแนะนำโปรโมชั่นให้กับทุกคนกันโปรโมชั่นนี้เนี่ยนะครับเป็นแพ็กเกจที่ทาง AIS เนี่ยเขาทำมาพิเศษเลยนะครับปกติเนี่ยคุณซื้อโปรโมชั่นผ่าน SMS นะครับหรือว่าทั่วไปเนี่ยนะครับมันก็จะสมมุติเราซื้อ5กิก3วัน คุณก็ได้เน็ตเต็ม speed 5กิกได้ 3 วันแค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อโปรโมชั่นนี้ผ่านแอปพลิเคชัน My AIS นะครับคุณจะได้รับอินเทอร์เน็ตคูณ 3 ซึ่งจะมีโปรโมชั่นหรือว่าแพ็กเกจ special เนี่ยอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายนะครับให้คุณได้ไปกดเลือกกันแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นของเน็ต5กิกเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เขาคูณ 3 ให้จาก5กิกก็จะกลายเป็น 15กิกเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทีมงานเราเนี่ยมาลองโหลดแอปพลิเคชันเดี๋ยวมาดูกันว่าปริมาณเน็ตที่ได้นะครับมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนไปชมกันครับ
อันนี้เป็นเบอร์พิเศษที่หลวงปู่เข็มส่งมาให้ผมนะครับ ใครที่ต้องการนะครับพิมพ์สาธุแล้วก็ 99 มาแล้วก็พุทธังอาราธนานังสำหรับคนที่ต้องการจะได้
ในหาที่นั่งมานั่งข้างๆแบงค์หน่อย
นะครับ อันนี้ เดี๋ยวขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษผู้ที่ใช้ซิมหลวงปู่เข็มมานั่งข้างๆผมนะครับ สวัสดีครับคุณเอนี่
สวัสดีครับ
อยากถามว่าหลังจากที่ได้ซิมใช้ซิม
ครับ
ซิม
หลังจากที่ได้ใช้ซิมของ AIS เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ <laughs> พี่นิ่งเลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่รับมุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เรามีเรื่อง interview นิดหน่อยสองคนนี้ปกติเคยใช้เติมเงินบ้างปะเคยใช้ไหมในชีวิตนี้
โอ้เคยครับตั้งแต่
เคยใช้ใช่ปะ
มปลาย
แต่นี้ปกติเนใช้รายเดือนของ AIS อยู่ละ
ใช่ครับ
ของแบงค์เคยใช้เติมเงินปะ
เชิญเคยครับ
เป็นยังไงบ้าง
เคยเติมเงินโทรทำโทรฟรี
เอ้ยของอะไร
ของ AIS
เอ้ยสุดยอดของเนตอนนี้ก็ใช้รายเดือนของ AIS อยู่
ใช่ครับ
โปรอะไรของเน
ของเราใช้1,099 unlimit
โอ้ยตบมือ
ถูกไป
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามีคำถามก่อนปกติสมมุติว่าเราอยากซื้อเน็ตเนี้ยเน็ต5กิก7วัน
ครับ
อืม
สมมุติถ้าเกิดว่าเรากดสั่งปกติปุ๊บ5กิก7วันเราก็จะได้5กิก 7 วันเท่านั้นใช่ป่ะ
ใช่แค่นั้น ครับ
เราก็จะไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้
อืม
ครับต้องไปซื้อเพิ่ม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย AIS เขามีโปรโมชั่นใหม่เว้ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเติมเงินแล้วซื้อโปรโมชั่นน่ะ
อืม
ผ่าน My AIS อ่ะ
ครับ
เขาจะคูณ3ให้
โอ้
สมมุติว่าเราซื้อเน็ต5กิกก็จะกลายเป็น
ห้ากิก 15
15กิกในราคาเท่าเดิมก็เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองเติมเงินผ่าน My AIS นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวดูผลลัพธ์ที่มันต่างกันเพิ่มขึ้นมามากน้อยขนาดไหนอันนี้คือทำให้ดูกันสดๆสมมติเราอยากสมัคร1วันใช่ป่ะ
AS ครับ
5กิกเนี่ย1วันอยู่ที่ประมาณ75บาทถ้าเกิดว่า3วันเนี่ยจะได้5กิก3วันเนี่ยจะเป็น105บาท5กิก7วันเนี่ยจะเป็น150บาทแล้วก็5กิก30วันเนี่ยจะเป็น488บาท
อืม
เสียงอะไรนะ <laughs> เนฝากตบหน่อยที่อยู่ใกล้ๆ <laughs> แล้วก็โปรนี้เนี่ยมันจะสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาถึง 19 มีนาเท่านั้น โปรแบบเนี้ยมันจะมาทุกเดือนอยู่ในแอป
ครับ
My AIS
เมื่อเข้าไปแล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าต่อ Wi-Fi มันจะให้ใส่หมายเลข
อืม
ที่อยู่ในเครื่องเพื่อที่จะส่ง OTP แต่ว่าถ้าใช้เป็น อินเทอร์เน็ตของมันเลยอ่ะไม่ต้องใส่ OTP เพราะมันจะตรวจได้อยู่แล้วว่าเออเบอร์เนี้ยอยู่ในเครื่องนี้
อืม ทำอะไรเลย มันมีแพ็กเกจที่แบบ5กิกปะในหน้าแพ็กเกจ
แพ็กเกจก็เลื่อนไปที่แพ็กเกจเลย
อืม
อันนี้คือสมัครแพ็กเสริมใช่ไหมครับมันก็จะมีหัวข้อให้เลือกเยอะเลยเราก็คลิกไปที่สมัครแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ
ใช่ใช่ อืม
มันก็จะมีจำนวนให้เลือกแบบที่ตั้มแจ้งเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่เราเป็นแบบตารางเลยอะว่าเราอะจะใช้เน็ตกี่วันและจำนวนกี่กิก
อืม อืม
สมมุติว่าเราใช้เน็ตแค่วันเดียวแต่อยากได้3กิกก็ติ๊กไปเลยมันก็จะบอกราคาพร้อมกดสมัครได้เลย
อืม อืม
มันจะมีดอกจันข้างล่าง
พิเศษเฉพาะวันที่ 11 ถึง 19 มีนาคม รับเน็ตเพิ่ม 3 เท่าจาก 5 กิกเป็น
15
15 เลยเหรอโอ้โห
ก็เลือกเลยว่าจะสมัครแบบกี่วันสมมุติสมัคร3วันก็75บาท
อืม อืม
สมัครเดือนหนึ่งก็488
อืมซึ่งปกติเนี่ยมันจะได้แค่ 5 กิก
ใช่
แต่เนี้ยคือได้ไปเลย 15 กิก
15
5 กิกเนี่ยเราจะใช้ควรจะใช้วันสัก 3 วันเนาะเวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัด
ใช่
มาแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เนสมัคร 5 กิก
ครับ
3 วันแล้วกัน มันราคาเท่าไหร่เนปกติ
5กิก3วันปกติมันจะเป็น105บาท
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
AIS เหมาเหมา105 บาท AIS นี่เขากดเช็คยอดเงินยังไงนะพี่ 121
121
อ๋อ
เฮ้ยผมเหลือ37 บาทว่ะ
มันก็บอกว่ากำลังดำเนินการ
อ่า
ครับรอรับข้อความเพื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าโอเค
เอาเช็คเงินดิ
เราเช็คในแอปสิเรามีแอปแล้ว
เออเฮ้ย สุดยอด นี่คือคนที่เขามีการศึกษา ก็คือสามารถเช็คเน็ตอะไรได้ผ่านแอปได้เลย
ใช่ในกรณีถ้าสมมุติเราเปิด4G อะครับมันก็เข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ OTP
อืม จริงเหรออุ้ยทำไมเน็ตคงเหลือเนเป็น16กิกอะ
สาเหตุที่ 16 เพราะว่าทุกเบอร์ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyAIS ที่เป็นเบอร์ใหม่นะ
มันจะได้
จะได้เน็ตฟรี1กิก
อ่า จริงไหมเนี่ย
บวกเข้าไปด้วย
เฮ้ย
ใช่เพราะฉะนั้นผมก็จะมีเน็ตใช้ตอนเนี้ย16 กิกะไบต์
16 กิก
ครับพร้อมกับเช็คยอดเงินได้เลยว่าเหลือเท่าไหร่
แบบเรียลไทม์
ใช่ แล้วก็ใช้ได้ถึงวันไหน
ถ้าเกิดเราอยากซื้อแพ็กเกจอื่นเราก็แค่กด
กดไปที่แพ็กเกจ
แล้วก็เลือกได้ว่าจะเป็นแพ็กเกจในประเทศหรือว่าโรมมิ่งของคนไปต่างประเทศแพ็คเสริมแพ็คอะไรคือแบบมีหมดเลย
ใช่ใช่ นั่นแหละ
สิทธิพิเศษก็มีใช่ปะ
ใช่ครับ
เนี่ยโอ้โหคาเฟ่อเมซอน
มัน อันนี้กรณีรายเดือนอ่ะจะเยอะมาก
เทสโก้คาเฟ่ จริงเหรอโอ้ยแต่โอ้โหเติมเงินก็เยอะนะเว้ยมิสเตอร์โดนัทโอ้โหเพียบเลยอะในแอปนี้ก็สามารถชำระค่าไฟค่าน้ำได้เหมือนกันค่าเน็ตก็ได้
ใช่ครับ ครับเติมเงินก็ได้โดยการโอนเงินผ่านธนาคารอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นแอปพลิเคชันที่น่าจะครอบคลุมทุกการใช้งาน
อืม อืม
AIS หมดเลย
อืม
รวมถึง AIS Fiber ด้วย
จริงปะเนี่ยโอ้โหของก็ดีจริงๆ <laughs> นี่ไม่ได้ขายของเลยเนี่ยก็อันนี้ก็คือโปรโมชั่นพิเศษจาก AIS แล้วก็มีให้เลือกวันอย่างที่บอกไป มี1วัน3วัน7วัน30วัน
ครับแม็กมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ดู พฤติกรรมการใช้
อวยของครูบ้าง
อ่ะแล้วก็โปรโมชั่นอย่างเงี้ยไอ้ที่เน็ตคูณ3เนี่ยเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆทุกเดือนต้องคอยกดเข้าไปเช็คดูในหน้าแอปพลิเคชันเหมือนที่เนเช็คตะเกียมันจะขึ้นแถบสีแดงๆขึ้นมาให้ใช่ป่ะ
ครับ ครับผม
ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ก็ใครที่ใช้เติมเงินหรือว่ารายเดือนก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นสิทธิพิเศษดีๆจาก AIS
เอ
AS
ตบมือครับ
เย้
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการซื้อแพ็กเกจจากทางฝั่งของ AIS นะครับซื้อผ่านตัวแอปพลิเคชัน My AIS นะครับสังเกตดูว่าสมัครเหมือนกันเงินจ่ายเท่ากันนะครับเครื่องหนึ่งได้แค่5กิกธรรมดาอีกเครื่องหนึ่งนะครับได้ไปเลยนะครับ15กิกเป็นโปรโมชั่นดีๆที่ AIS เนี่ยเขาจะจัดอยู่ในนั้นเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็ลองกดเข้าไปดูได้ใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดมาซะนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ top up หรือว่าเพิ่มเงินไปให้นะครับสมมุติว่าคุณเติมเงินนะครับในวันอาทิตย์ของเดือนนี้นะครับคุณก็จะได้เน็ตเพิ่มอีกจากเดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว15ได้เพิ่มไปอีก1นะครับก็กลายเป็น16กิกอะไรอย่างนี้หรือว่าคุณโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะได้รับอินเทอร์เน็ตเพิ่มอีก1กิกนะครับก็อย่างที่เห็นตะกี้ก็ได้ไปแล้ว16กิกง่ายๆเลยนะครับลองดูแล้วกันนะครับว่าในนั้นเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้างมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับมีเรื่องของการบอกยอดเงินคงเหลือนะครับยอดเน็ตคงเหลือแบบเรียลไทม์ไม่ต้องคอยกด SMS เช็คอยู่นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าอยากจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าอยากเติมเงินผ่านบัตรเครดิตผ่านบัตรเดบิตหรือว่าธนาคารก็สามารถทำได้เลยขอบคุณ AIS ด้วยแล้วกันนะครับที่ให้เรามาแนะนำโปรโมชั่นให้กับทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย